สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ Naked ไอ ที รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
อยู่กับฝนนะคะ
และบีมค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เหมือนเช่นเคยเราก็จะมีแกดเจิตเก๋ๆเนี่ยมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีกแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยขอนำเหนอ
เหนอเลยเหรอ
<laughs> นำเหนอเป็น smart watch แน่
นี
เป็น
่
smart watch นะคะของ Pebble Time นั่นเอง
วิดูวัยรุ่นน่ะ
ดูวัยรุ่นนะ ดูเก๋ลองใส่ลองใส่ลองใส่
เออ
คือถ้าใครเนี่ยนะคะ ได้เคยติดตามเจ้า smart watch ตัวนี้นะคะ หรือว่าเจ้าตัว Pebble Time เนี่ย
ค่ะ
จะรู้ว่ามันเป็นโปรเจกต์มาจาก Kickstarter มาก่อน
อ๋อ
อืม คือเขาเริ่มทำมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็มีการแบบเอาโปรเจกต์เนี่ยนำเสนอขึ้นไปใช่ไหม แล้วใครเห็นด้วยอย่างเงี้ย ก็
ค่ะ
มาช่วยกันลงทุนช่วยกันบริจาคเนี่ยนะคะ เรียกว่าเป็นเหมือนช่องทางการระดมทุนช่องทางหนึ่งนะคะ
อ๋อ
ก็ทำมาทำมาทำมาเรื่อยๆ
ค่ะ
จนโปรเจกต์สำเร็จแล้วก็ออกมาเป็นเจ้านาฬิกา smart watch ตัวนี้อ่าเป็นไงเก๋ไหม
นี่ ค่ะ พี่ฝนแล้วคนที่เขาร่วมลงทุนนี่เขาได้อะไรจากการลงทุนนะคะ
อืม ก็แล้วแต่เลย แล้วแต่เงื่อนไขที่เขากำหนดมาอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะแบบบางบางคนอาจจะได้ตัว prototype ไปเลย หรือว่าบางคนอาจจะแบบได้ส่วนลดนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
งั้นร่วมลงทุนด้วยดีกว่าห้าบาท
อ๋อ โอ้โห
<laughs> ได้ปะแล้วก็ได้ไอ้ตัวนี้
เก็บ เดี๋ยวเขาบอกว่าหนูหนูเก็บตังค์ไว้กินขนมเถอะลูก
<laughs> นิดนึงไงก็ร่วมลงทุนสมทบทุนนะ
นิดนึงเออ นะแต่ก็ดีก็ดีเหมือนกันเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแสดงว่าเขาหลายๆคนที่เขาเห็นเนี่ยว่าเฮ้ยตัวนี้มันเป็นไปได้เห็นโปรเจกต์ตัวนี้ก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆก็เลยช่วยกันมานะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ออกมาเป็นตัวนี้สรรพคุณ
ค่ะ
เหมือนเหมือนสรรพคุณแบบว่า
สรรพคุณ <laughs> สรรพคุณยาว
คุณใช้อันนี้เนี่ยแล้วมันจะเป็นไม่ใช่
<laughs> อ่าฮะ
คือเจ้าตัวนี้เนี่ยนะมันน่ารักมา
จริงค่ะ
ก
น่ารัก
น่ารักไหม
เหมาะกับเราสองคนมากเลย เพราะว่าเราน่ารัก
ใช่หรอ
ใช่
<laughs> ใช้ได้ทั้ง iPhone
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ Android ก็คือสามารถซิงก์กันได้เลย
อือฮึ
ทั้งทั้งระบบปฏิบัติการสองอันเนี้ยแล้วแต่ถ้าคุณมี
ค่ะ อือฮึ
iOS ก็ใช้ได้ ถ้าคุณมี Android ก็ใช้ได้
ค่ะ
นะคะ ไม่ได้แบบว่า เฮ้ย ต้องอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเออ
อืม แล้วมันทำอะไรได้บ้างอะคะพี่ฝนไอตัวนี้
อ่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็น smart watch เนาะ
ค่ะ
ซึ่ง smart watch ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังก์ชันการใช้งานที่มันเยอะๆเกินความจำเป็นอะไรเงี้ย
อ๋อ
บางที smart watch ที่มันมาแบบโห full scale เลยทำได้แน่นๆทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้ แบตหมดเร็วด้วยใช่ค่ะ
เปลืองแบตเตอรี่นะคะ
แต่ตัวเนี้ยเขาเคลมมาเลยนะว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถใช้ได้ยาวนานมากยาวถึง
อืม
สอง วันอะ
โอ้เพราะว่าฟังก์ชันเขาน้อยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ แล้วก็ชาร์จแบตเนี่ยก็เร็วด้วย
อืม
แป๊บเดียวคือก็สามารถใช้ต่อได้เลยเออ
เจ๋งมากเครื่องจิตลิต
คือเนี่ยค่ะ คือจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะมีเป็นรูปการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะอันเนี้ยคือเป็นธีมของมัน
ใช่
ซึ่งเราสามารถโหลดธีมเพิ่มได้
อืมเหมือนพวกธีมโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่ใช่ก็คือโหลดได้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยกดไล่ไปเรื่อยๆ เนี่ยเห็นไหมอันนี้มันก็จะเปลี่ยนธีม
อืม โอ้ยเจ๋งอ่ะ
ให้ดูอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูอีกอันนึงให้ดู
คล้ายๆว่าเหมือนเปลี่ยนนาฬิกาใหม่ได้ด้วยเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่ ใช่ค่ะ ก็คือพอเปลี่ยนธีมคือเราอ่ะอันนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนอีกแบบหนึ่ง
อืม
นะแต่คือที่เห็นอาจจะไม่รู้ฝนไม่แน่ใจว่าในกล้องเนี่ยจะเห็นชัดหรือเปล่า อันนี้มันจะโหลดธีมนิดนึง คือที่เห็นไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าหน้าจอ
ค่ะ
display เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็น e-paper display คือมันจะเป็นการถนอมสายตา
อืม
แล้วเราเรามองเข้าไปเนี่ย
ค่ะ แสงมันจะไม่ค่อยเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็จะแบบเนี่ยอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบว่าถนอมสายตาเราด้วย
น่ารัก
อันนี้ก็เป็นอีกธีมหนึ่งธีมเคอร์บี้นะแต่ว่าไอ้ธีมเนี้ยมันก็จะมีความพิเศษนิดนึงคือ
อืม เคอร์บี้ ยังไงคะ
คืออันนี้ต้องเดินนะคือเดินไอตัวเคอร์บี้เนี่ยมันก็จะเดินไปกับเรา
อืม
แต่บางทีมันเดินเดินไปมันเจอศัตรูปุ๊บ
ค่ะ
เราก็เขย่า
แล้วไงต่อ
เนี่ย นึงนึงนึงพอเขย่าปุ๊บมันก็จะปล่อยพลังออกมา
อ๋อเออนี่ไงเมื่อกี้ปล่อยออกมา
เอออ่ะเดี๋ยวเขย่าด้วยทีนึงเห็นปะแล้วก็จะ
เออเออปล่อยปล่อย
ปล่อยพลังออกมาก็คือแบบว่าฆ่าศัตรู
ค่ะ
ก็ประมาณเนี้ยแหละ
เพื่อเพื่ออะไรอ่ะ
ก็แบบเล่นไงแก้เบื่อแก้เบื่อเออก็อยากจะให้รู้ว่ามันมีธีมแบบนี้นะคะแต่ว่าเชื่อว่าหลาย
แก้เบื่อ อ๋อโอเค อืมอืมค่ะ
ๆ คนจะชอบแบบใครแบบขี้เบื่ออย่างเงี้ย คือเราจะเปลี่ยนให้มันดูเป็นดิจิตอลก็ได้เป็นอนาล็อกก็ก็ได้
อืม
หรือว่าจะทำให้มันดูน่ารักน่ารักก็ได้เท่ๆก็ได้ก็แล้วแต่
อืมค่ะ
แล้วมันก็จะมีฟังก์ชันอื่น ๆ อีกนะก็ก็เยอะเหมือนกันอย่างอันนี้
ค่ะ
health ใช่ไหมก็เป็นเกี่ยวกับสุขภาพ
อืม
ถ้ากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันที่เกี่ยวกับแบบว่าการนับก้าวอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเราเดินอย่างเงี้ยเหรอนับก้าวเราด้วยอ๋อ
เดินใช่ก็คือเหมือนแบบว่าเออเราวันนี้เราเดินไปกี่ก้าวอะไรยังไงเท่าไหร่มันก็จะบอก อันนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลการนอนของเรา
อืม ค่ะ
คือการที่เราหลับสนิทไหมอะไรไหมคือถ้าเราไม่ได้ขยับตัวเยอะหรืออย่างเงี้ยก็เขาก็จะอาจจะตีความว่าเออวันนี้เราก็หลับ
อ๋อเรานับตรงนี้ใช่ไหมแล้วเป็นคนนอนดิ้นทำไง
ใช่ ก็อันนี้ก็อาจจะหลับไม่สนิทเท่าไหร่
อ๋อเหรอ
<laughs> เนี่ยมันก็จะมีข้อมูลเก็บไว้ให้เหมือนกัน
ค่ะเออ
นะ อ่ะแล้วต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ music
เย
ก็เพลงก็คือ้เราก็สามารถเปลี่ยนได้คือสมมุติว่าเราฟังเพลงใช่ไหมแต่ถ้าเฮ้ยเราอยากจะฟังเพลงต่อไปอะไรยังไงแล้วก็
ค่ะ เปลี่ยนจากตรงนี้ได้เลยเหรอ
เปลี่ยนจากตรงนี้นะคะเพราะมัน sync กับโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันก็
อ๋อ ค่ะ
sync มาจากโทรศัพท์มือถือ
อืม
อ่ะแล้วก็ notification ก็ไม่ว่าจะเป็นพวก ไลน์พวก
ค่ะ มันจะเด้งมาในนี้เลยเหรอคะพี่ฝน
แอปพลิเคชันต่างๆ Facebook ใช่ มันก็จะเด้งเตือนขึ้นมาในนี้
อ๋อค่ะ
นะ ถ้าเป็น ไลน์อะไรพวกนี้มันก็จะ มันก็จะเห็นอะคือมันก็จะ
อืมอืม
มันก็เด้งขึ้นมาสมมุติว่ามีคน
มันส่งสัญญาณอืม
ทักมาเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยไปเที่ยวกันไหม
อ่ามันก็จะเห็นมันก็จะเด้งเข้ามาตรงเนี้ยแหละเออมันก็จะเห็นเหมือนกัน
<laughs> อื มอันนี้มันรับเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษ
พัได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเลยค่ะแต่ว่าต้องบอกนิดนึงว่าสำหรับใครที่แบบอยากจะได้
อืม
เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยก็ต้อง
ค่ะ
ยากนิดนึง
ต้องไปโหลดมาใช่ไหม
<laughs> ต้องไปโหลดมาแต่ว่าการโหลดเนี่ยมันต้องไปโหลดผ่านระบบ
อ๋อ
Android นะคะเพื่อที่จะมาเข้าก่อน
ค่ะ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นนี่ก็คือสามารถใช้ได้ตามปกติแต่ถ้าจะโหลดจาก
ค่ะ
iPhone เนี่ยก็จะโหลดไม่ได้
อื
นะก็นิดนึงนิดนึงก็ไปเป็นเป็น
ม
Android นะ
ค่ะแต่ก็ทำได้เยอะเหมือนกันนะเก๋ดี
ใช่ เก๋ดีอยู่แล้วก็อันนี้ก็ เป็นนาฬิกาปลุกก็ตั้งได้ปกติเหมือนนาฬิกาทั่วไป
อืม
Sound Text อันนี้ก็คือเหมือนเราพูดแล้วมันก็แบบว่าจะเป็น
ค่ะ
text พิมพ์พิมพ์ข้อความให้เออแต่ว่าคิดว่าคิดว่าถ้าเราไปพูดกับโทรศัพท์เลยอาจจะเร็วกว่า
อ๋อเหรอ เออดีอ่ะ ค่ะ <laughs> ง่ายกว่า
<laughs> ง่ายกว่าอาจจะเร็วกว่าเนาะเพราะว่าอันนี้มันเหมือนแบบพูดผ่านอันนี้แล้วกว่าจะซิงค์ไปที่โทรศัพท์อีกอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม อ๋อค่ะ อืมอืม
อ่าเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามิมว่าแบบเวลามีคนส่งข้อความเข้ามาเนี่ยแล้วมัน
ค่ะ ส่งไลน์อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ส่งไลน์หรือว่าโทรเข้ามาเนี่ยเวลามันแจ้งเตือนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ
ค่ะ
อ่ะ โอ้
มีคนส่งไลน์มาแล้วเหรอ
Hi
Hi
จาก
ใคร
คุณเติร์ด <laughs> คุณเติร์ดให้มานะแล้วเราก็ดูได้
คุณเติร์ด แล้วเราส่งกลับได้ไหม
เนี่ยมี reply ได้ Open on phone จ้ะก็คือตอบตอบตรงนี้ไม่ได้ก็คือกดเข้าไปแล้วมันก็จะแบบ
อืม ต้องไปเล่นในมือถือเอาใช่ไหมอ๋อมันได้แค่เตือนเนาะ
ใช่ต้องไปเล่นในมือถือเอา ใช่อันนี้ก็คือเป็นการส่งไลน์ก็ไปแบบแจ้งเตือนเข้ามาเออเจ๋งดีเหมือนกันเนาะ
อ๋อ กดโทรได้ไหมคะพี่ฝนเฮ้ยอะไรอ่ะสั่นเหรอเฮ้ยเลิศ
อุ้ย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  สั่นด้วยสั่นด้วย
คุณคุณเติร์ดโทรมา ฮัลโหล
คุณเติร์ดคุณอยู่ไกลเหรอคะคุณต้องโทรมาหาขนาดนี้
ได้ปะ เฮ้ยสั่นแรงมากเลยนะ
เออคือถ้าไม่รู้ตัวเนี่ย
เออใช้ได้
ให้มันรู้ไป
ก็ ใช่
ถ้าสมมติว่าประเภทแบบโทรไปแล้วไม่รับสายอะเราใช้อันนี้อยู่นะตาย
อืม รับรองนะโทรไม่หยุด
แกจะไม่จะไม่รู้สึกได้ยังไงก็มันสั่นอยู่ที่ข้อมืออะนี่เป็นการจิกได้ภายในตัว
เออเออเออใช่ เฮ้ยซื้อไปให้คุณแฟนใช้ก็ดีนะคะ
เออ <laughs> ไม่รับใช่ไหมไม่รับได้ยังไงมันสั่นอยู่ที่มือ
<laughs> ใช่ ไม่มีข้ออ้างแล้วเออโทรศัพท์อยู่ในรถโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเออเจ๋งเจ๋ง
เออนะ เอ อแสดงว่าโดนบ่อย โอเคก็เป็นอีกหนึ่งแกดเจิตที่น่าสนใจนะคะถ้าใครอยากจะรู้อยากจะมาดูว่าหน้าตาตัวจริงมันเป็นยังไงนะคะน้ำหนักเบาด้วยขอบอกนะเออ
ค่ะ เบาด้วย น่ารักสดใสฟรุ้งฟริ้งใสๆค่ะ
เออ <laughs> ใสใสยอยักษ์ยอยักษ์ <laughs> โอเคค่ะก็มาดูกันได้นะคะที่ istudio by com seven ทุกสาขาค่ะ
ค่ะค่ะสำหรับมิมนะคะชอบเจ้าตัว Pebble Time ตัวนี้มากเลยนะคะเพราะว่ามันน่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกามากเลยค่ะและที่สำคัญมันเปลี่ยนธีมได้หลายอันด้วยเหมาะสำหรับคนขี้เบื่ออย่างมิมเลยค่ะ
สำหรับ smart watch ตัวนี้นะคะ ที่ฝนชอบที่สุดเนี่ยก็ก็คงจะเป็น e-paper display ค่ะ มันให้อารมณ์ความรู้สึกว่าเวลาเรามองไปที่จอเนี่ยนะคะ มันถนอมสายตาเรา แล้วเวลาเราดูเนี่ยรู้สึกว่ามันสบายตา และที่สำคัญเนี่ยเวลาดูเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนแบบเกมบอยสมัยก่อนนะคะ ถ้าใครนึกออก ถ้าใครทันเนี่ย จะเข้าใจอย่างดีว่าแบบเฮ้ย อารมณ์มันได้ feel มันได้ นี่ เห็นไหมน่ารักมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิว Pebble Time ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เป็น smart watch อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ถ้าใครชอบความน่ารักน่ารักนะ เหมาะมาก
ค่ะ
ๆ ฟังก์ชันไม่ต้องเยอะมากก็ใช้งานได้ค่ะ แล้วก็แน่นอนนะคะ คราวหน้าเนี่ยเราจะมีอะไรมาให้คุณผู้ชมดูอีกนะคะ จะมี
ค่ะ
gadget ตัวไหนมาให้คุณผู้ชมดูต้องติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ ฝนและมิมลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้ากับรายการ Naked ไอที
Naked ไอที
รายการที่จะมาปลดเปลื้องเรื่อง ไอ ที
ให้คุณได้รู้จนหมดเปลือกค่ะ
ส่วนวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ